Okay, let's go.
สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นนี่คือมาเดินมาเดินพรมแดงนะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำตามตัวไงทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกแต่ก็พยายามแบบเต็มที่ว่าก็ถามแม่ว่าแบบเฮ้ยเราต้องเดินยังไงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็โอเคเดินผ่านมาแล้วจบแล้วก็ไปลุ้นกันต่อข้างในแล้วกันว่าจะเป็นยังไง น่าจะเป็นลูกทุ่งลูกลูกทุ่งแห่งปีเนาะใช่ลูกทุ่งแห่งปีครับรางวัล
ตอนนี้นะคะหลายๆคนรอ อ่าอีกคู่นึงไปไหนคะหนูเป๊กไปไหน
อะไรนะ
แต่ละทีแม่ยกมาให้กำลังใจกัน
อ่าก็ออกงานแต่ละครั้งเขาก็มาให้กำลังใจแทบทุกงานแหละครับเพราะว่าส่วนมากมาเจอกันแม่ๆเขาก็เป็น happy เหมือนแบบว่า เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำในชีวิตคือการมาเจอกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้ว
ใจไหมคะ
หลายหลายคนอยากรู้ไหมว่าถึงเขาคุยอะไรกัน อ่ะหนู
สบายใจเพราะว่าเป็นงานข้างนอกครับก็จะแบบ คือแถวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคนคุ้นเคยเขารู้จักละเขาจะมาจองที่กันแต่แบบหัววันเลยมาเขียนชื่อแม่นั้นแม่นี้ไม่ได้แปะเก้าอี้ไว้บางทีก็ไปเขียนชื่อทับของเจ้าภาพ ทางแบบผู้ใหญ่ลูกค้าเลยก็เขียนทับจะนั่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ตลกดีน่ารักเลยครับ
อ่ะปีนี้กี่กว่าปีแล้วในวงการบันเทิง
หมายถึงว่า
ที่เราอยู่ในวงการนี้แหละ
ประมาณสี่ปีสามสี่ปีครับก็ happy ดีใจที่เจอพี่ๆดาราหลายๆคนเขาก็รักน่ารักกับเรามากเลยครับแล้วก็หนูก็พยายามแบบพัฒนาตัวเองในทุกๆวันจริงก็เป็นอีกงานหนึ่งงานหนักนะเพราะว่ามัน จะต้องแบบว่าฝึกฝนตัวเองทุกวันอ่ะ
แล้วสี่ปีที่ผ่านมาในในในวงการบันเทิงกับสถานการณ์เราได้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้าง
อ๋อ เยอะประสบการณ์เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการ control งานหรือว่าแบบว่าการแบบว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย
มันมีมันมีอะไรที่รู้สึกว่ายังปรับตัวไม่ได้ไหมถึงปีแล้วสามสิบปีแล้วเออเรายังรับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้เลย
รับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยคือการตื่นมาร้องเพลงตอนเช้า เออไม่ชอบร้องเพลงตอนเช้า มันใช่เสียงยังไม่ตื่นตัวเองมันยังไม่ตื่นเลยเสียงมันจะตื่นได้ไงอ่ะ จ๋า ก็แล้วแต่วันมันตีสองตีสาม
ไม่มีคนจ้างงานเช้าด้วยเหรอ
มี
ถ้าตรง
มีมีคนจ้างงานเช้าก็มี
เรามีเงื่อนไขไหมคนใหญ่แบบว่าเออถ้างานเช้าเลี่ยงได้ต้องเลี่ยงนะ
ไม่เลี่ยงหรอกเงินทั้งนั้น
รับหมดรับหมดเนาะ
ไม่เลี่ยงเงินทั้งนั้นรับเงินเอาไว้ก่อน
แต่ว่าเสียงเราก็ออกใช่ไหมสำหรับในการร้องเพลงตอนเช้า
ออกบ้างไม่ออกบ้างตอนเช้าก็แล้วแต่เอาเงินไว้ก่อน
เออ
ตื่นไม่ตื่นก็ว่ากันอีกที
ก็คือรับบททุกงานที่เกิดใครจะมาจ้าง
ใช่รับหมดทุกงานร้องเพลงทุกช่วงเวลาได้หมดเลยครับ
และแม่แอบขอร้องว่าอย่าจ้างเช้าเกิน
เช้าเกินก็จะมีแบบว่าแบบงอแงไงงอแงเออมันจะไม่ตื่น เช้าสุดกี่โมงนี่ก็ประมาณสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออจังหวะนี้ไงเออจังหวะ
เออ สิบโมงมันก็เช้ามากแล้วอะ
สายดึกไง
เสียงอักเสบกันเยอะมากเรามีอาการ
อ๋อหลายหลายคนแบบคนเป็นเยอะเส้นเสียงอักเสบเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบ
โอ้โห
พวกเราจากดูมันดินะครับครับผม
ฮะ มีทรโขงไหม น่าจะ
เลย
ไม่อักเสบไปทั้งปีอักเสบวันงานนี้แหละ
ก็ที่ เวลา
เออ
นะครับ
ก็
แต่ว่าตัวตัวอาจจะไม่ได้เป็นอะไร
วันนี้ก็มาดูเชิญด้วยกัน
ไม่มีไม่มีครับมีแค่แบบว่าบางทีเสียงแหบเสียงแหบเพราะนอนน้อยแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
พูดได้ไหม
แต่ช่วงนี้
เราก็พี่วิธีดูแลมันอยู่ใช่ไหม
โอ้โหพก
สวัสดีครับผม
ยาอมยาฉีดเต็มหมดเลยเต็มกระเป๋าเลย
เดี๋ยวเราก็มาเข้ารู้
แต่ช่วงนี้งานเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วย
เดี๋ยวส่วนน้องซีวิ่งต่อ
สภาพอากาศไข้หวงไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ได้รับผลกระทบใช่ปะ
และก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้
ก็มีหวาดระแวงบ้างเวลาระคายเคืองคอนะมันก็แบบว่าเอ้ยระแวงว่า
น้องซีจะได้อะไรบ้างก็ฝาก
ฉันติดหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็แบบดูอาการไปเรื่อยคือแค่เจ็บคอเฉยบางทีอ่ะ
เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวได้ยินเสียงหลงโทรมา
พี่ไอ้แม่ไปขอถามเรื่องนึงมันมีดราม่าในโซเชียลอะไรเงี้ยกับอ่ากับดราม่าเรื่องคิวของต้นข้าวที่เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
อ๋อ
อยากจะบอกอะไรไหมตรงนั้นเป็นยังไงบ้างคนอาจจะไม่เข้าใจ
เรื่องดราม่าก็แบบเขาก็เคลียร์กันไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเป็นการเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆในบางบางท่านก็แบบได้คุยกันแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตัวหนูเองกับกับตัวตัวน้องไม่ได้มีอะไรเจอกันก็น่ารักสวัสดีกันพี่ขาทักทายกันน้องน่ารักอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของการที่ทะเลาะกันก็เป็นในเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกันเป็นบุคคลท่านอื่นไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบ
ครับผมสวัสดีครับ น้องๆบ้านดูมันดิ
ในเรื่องของโซเชียลเขาได้คุยกันว่าเอ้ย
วันนี้ผู้เข้าชิง
อธิบายกันในคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็มีทะเลาะต่อยตีกันเป็นเรื่องปกติก็ปล่อยเขาเคลียร์กันไปเราก็แบบถ้าเรา joy แล้วก็คือจบ
คิดไหมว่าจะเป็นดราม่าใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นโซเชียลมันคือแบบต่างฝ่ายต่างแบบสองฝั่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดว่าจะแรงไหมก็ ไม่ได้คิดว่าจะแรงคิดว่าแค่แบบอาจจะมีคือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของ
ผมก็อยาก
เอฟ ซี แต่ละท่านแต่ละคนที่แบบว่าอาจจะไม่ถูกใจกันบ้างถูกใจกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติของคนอ่ะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่การแบบว่า แก้ไขสถานการณ์ของแต่ละคนไปว่ามันมันจะแก้ไขยังไงถ้าคนถ้าเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกติเลยน้องก็น่ารัก
ครับผมก็
เรียกมาสวัสดีกันนู่นนี่นั่นยังคุยกันอยู่เลยใช่
วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะครับผม ส่งกำลังใจให้ ทุกคนดีวันนี้ครับผม
อยากจะบอกอะไรกับทั้งสองบ้านที่ตีกันอยู่
สวัสดีครับ
ก็ถ้ามันเหนื่อยก็พักเถอะ เออเหนื่อยก็พักใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าไปแบบไปนู่นไปนี่ให้มันเครียดเยอะปวดหัว กินข้าวให้อร่อยฟังเพลงให้เพราะก็พอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนัทนะครับ
โอเคครับ อ่ะอินเสิร์ตกันนะลูกนะ
ครับวันนี้เราเองก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆบ้านดูมันดิครับผมหวังว่าพวกเราจะได้รับรางวัลกลับบ้านไป
เหนื่อยมากเลย ขอบคุณครับ
ปีนี้ปีนี้ปีนี้เท่าไหร่ครับปีสอง
ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆคนเลย
ใครคะใครครับ